สวัสดีครับ Fund Today by KTAM ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มา observe ตลาดเมื่อคืนนี้สัญญาฟิวเจอร์ส ดับเบิลยู ที ไอ น้ำมันดิบสหรัฐ ปิดสูงสุดใน สี่ สัปดาห์ รับข้อมูลสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลงมากกว่าคาดนะครับ แม้สต็อกผลิตภัณฑ์ Distillate แก๊สโซลีน เพิ่มเกินคาด มุมมอง demand ดูหม่นๆ จากข่าวจีนล็อกดาวน์บางเมือง ทว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์อันดับหนึ่งของโลกอย่างน้ำมัน ก็ได้ปัจจัยหนุนจากข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับโอมิครอนที่ทยอยเข้ามาค่อนข้างสอดคล้องตรงกันว่าอาการไม่รุนแรงนะครับ เอฟ ดี เอ หรือ อย.สหรัฐ อนุมัติยาเม็ดรักษาโควิดของไฟเซอร์ ตลอดจนภาวะขาดแคลนก๊าซธรรมชาติในยุโรป เพราะขัดแย้งกับรัสเซียน่าจะกระตุ้นความต้องการผลิตภัณฑ์น้ำมันเพื่อนำไปผลิตไฟฟ้าทดแทนเชื้อเพลิงหลัก หุ้นสหรัฐ rebound สองวันติด พร้อมการฟื้นตัวของความคาดหวังเงินเฟ้อในตลาดบอนด์นะครับ Break Even Inflation ก็ฟื้นตัวจากโซนต่ำสุดในรอบกว่า สอง เดือนนะ สองวันบ้าง สาม วันบ้างสำหรับ Break Even Inflation ที่ฟื้นขึ้นมานะครับ หุ้นสหรัฐ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ rebound ขึ้นมาค่อนข้างแรง สอง วัน นำโดยกลุ่มเทคโนโลยี ตลาดยังไม่กังวลเงินเฟ้อนะ เพราะว่าในความคาดหวังเงินเฟ้อเนี่ยมันดิ่งลงมาค่อนข้างแรงหลายสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็ลงมาอยู่ในระดับที่ต่ำสุดในรอบกว่า สอง เดือนนะ เงินเฟ้อฟื้นตัวแค่ สอง วันเอง สองสาม วันจากระดับต่ำนะ คนก็เลยยังไม่ค่อยกังวลเงินเฟ้อ จึงเทรดกันแบบ Goldilocks ที่เราได้เรียนไปเมื่อวานนี้นะครับ Goldilocks มาจากนิทานหนูน้อยผมทองนะ Goldilocks and Three Bears เอ่อ บ่งชี้ถึงสภาวะไม่ร้อนไม่เย็นกำลังพอดีนะครับ เศรษฐกิจไม่ได้แย่เมื่อวานนี้ เอ่อ จี ดี พี สหรัฐที่ประกาศตัวเลขประมาณการครั้งใหม่ ก็ออกมาดีกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ นะ แต่ว่าคนก็ยังคิดว่าเศรษฐกิจก็ เอ่อ ไม่แย่แต่ไม่ร้อนแรงนะ ความคาดหวังเงินเฟ้อเพิ่งฟื้นมานิดเดียวเอง ก็ยังไม่กังวลเงินเฟ้อนะ อุ่นๆ Goldilocks หุ้นที่นำตลาดก็ยังเป็นหุ้นเทคนะครับ ผู้นำเดิมๆนี่แหละ ได้ปัจจัยหนุนด้วย กลุ่มนี้นะ จากอีลอน มัสก์ กล่าวว่าขายหุ้นเทสลาใกล้เสร็จแล้ว นะเขาขายขายเป็นเดือนเลย บอกว่าจะขายหุ้นเทสลา สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเมื่อวานก็บอกว่าใกล้เสร็จแล้ว หุ้นเทสลาก็เลยดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงนะก็ ทำให้ภาพของตลาดเนี่ยดูเหมือน อย่าง NASDAQ ก็จะ outperform ค่อนข้างเยอะนะแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่า มาจาก Tesla ด้วยแล้วก็เป็นภาวะ Goldilocks ซึ่งคนยังไม่ยังไม่กังวลเงินเฟ้อนะครับ นักลงทุนคลายกังวลโอมิครอน Santa Rally ตกลงมาไหมมาเรียบร้อยนะครับมาได้สองวันแล้ว Santa Rally เห็นไหม ถึงจะใกล้แค่ไหนก็ยังมาทันนะมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับ เป็น Santa Rally สไตล์ Goldilocks ด้วยสะท้อนสภาวะอุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็น ในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่ ยังไม่กลับมากังวลเงินเฟ้อผมย้ำเรื่องนี้มากเลยนะ นี่เป็นภาวะชั่วคราว คนส่วนใหญ่ยังไม่กังวลเงินเฟ้อแต่ผมคิดว่าต่อจากเนี้ยเขาควรจะ มาหันมามองเงินเฟ้อกันมากขึ้นเพราะเงินเฟ้อจะกลับมาอีกรอบ วันนี้เดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนนะ เอาชื่อก่อน ตั้งชื่อก่อนเข้ารายการแป๊บเดียวนะครับ เตรียมรับมือเงินเฟ้อระลอกใหม่ นะเตรียมรับมือเงินเฟ้อระลอกใหม่นะครับผมจะพูดคำว่าเงินเฟ้อเยอะมากเลยวันนี้ เรายังคงยึดห้าสมมติฐานสำคัญบางคนจำกันได้ละ หนึ่งโอมิครอนไม่ค่อยรุนแรงติ๊กถูก สองเศรษฐกิจสหรัฐยังคงเติบโตดีใช่สามภาวะเงินเฟ้อสูงในสหรัฐลากยาวอันเนี้ย ข้อสามเนี่ยเป็นจุดที่ นักลงทุนเนี่ยย่ามใจเกินไปนิ่งนอนใจเกินไป เงินเฟ้อสูงสหรัฐลากยาวจะต้องเข้ามาอยู่ในความคิดของคนมากกว่านี้เมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่ช้านะครับนี่คือช่องทางหรือว่าหน้าต่างแห่งโอกาสการลงทุนนะครับ ข้อสี่เฟดคุมเงินเฟ้ออย่างจริงจังนะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะมี reaction function ชัดเจนละ นะครับคุมเงินเฟ้อจริงจังแต่ว่าไม่เบรกเศรษฐกิจจนหัวทิ่มยังไงก็ตามหลังเงินเฟ้ออยู่ดีถึงแม้จะขึ้นดอกเบี้ยสามครั้งปีหน้า ถึงแม้จะเบิ้ลเครื่อง คิว อี ก็ยังตามหลังเงินเฟ้ออยู่ดี นะครับแต่เข้ามาเข้ามาเป็นวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นนะ Tighten Policy ข้อห้าจีนผ่อนคลายการเงิน นะมีคนอัปเดตด้วยนะครับเรื่องของ Credit Impulse นะเริ่มกระดิกขึ้นแล้ว นะผ่อนคลายการเงินต้องผ่อนคลายแน่ เป็นเรียกเรียกว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะขึ้นดอกเบี้ยตามชาวบ้าน นะตอนนี้ยังต้องยังมีการเอ่อบล็อกบางอย่างในท่าเรือบางแห่ง บางเมืองยังล็อกดาวน์อยู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจีนนี่ต้องการแรงกระตุ้นจริงๆจังๆเนาะ แล้วก็การประชุมกับผู้กำหนดนโยบายล่าสุดก็คือเน้นเรื่องการเติบโต นะครับยังไงเรื่องนโยบายการเงินเนี่ยผ่อนคลายส่งซิกเรียบร้อยจากการลดดอกเบี้ย หลายวันที่ผ่านมานะครับ นะนี่คือห้าข้อที่เรายังยึดแล้วก็ ยังติ๊กถูกหมดเลยนะแล้วช่องช่องของการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ข้อสาม นักลงทุนเนี่ยยังนิ่งนอนใจเกินไปเรื่องเงินเฟ้อนะครับเดี๋ยวมันจะบูสต์ขึ้นมาดูน้ำมันก็ได้ ดับเบิลยู ที ไอ มาทดสอบ เจ็ดสิบสาม นะครับ Brent ทะลุ เจ็ดสิบห้า นะผมเชื่อว่าไปเรื่อยๆ เมื่อวานนี้ตั้งคำถามบนเพจว่าใคร ใครทัน เห็นน้ำมันร้อยกว่า แล้วมันก็วิ่งไปเรื่อยๆ นั่งทำตาปริบๆนะครับ จำได้ว่า มีงานสัมมนาอะไรช่วงนั้นน่ะในวัยกระเตาะนะ แล้วนายก็บอกว่าเออมันเป็นการ มันเป็นการเก็งกำไร มันเป็นการเก็งกำไรเกินพื้นฐานจริงๆ นี่คือ สินค้าโภคภัณฑ์อันดับหนึ่งที่มีการดูแล จะบอกว่า manipulate ก็ได้นะ โอเปก ชัดเจนนะครับเพราะเขารวมหัวกันนะ เอ่อใครไม่เคยสัมผัส น้ำมันแพงๆนะครับ ผมเชื่อว่า มันจะแพงขึ้น นะ ก็ ใครที่ไปดูไอ้พวก demand supply forecast ของ อี ไอ เอ อ่ะ มองไปข้างหน้าเขาจะต้องบอกว่า demand supply พอๆกัน เพราะว่าน้ำมันมัน ไม่ได้ขาดแคลนจริงแต่มีการควบคุม นะแล้ว โอเปก ก็เป็นตัวปรับสมดุลถูกไหมครับนะถ้าเกิดว่า supply มันจะเกิน demand ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำเอ่อทำ price war นะเขาก็ต้องพยายามกด supply ลงถูกไหมก็ลดปริมาณผลิต เดี๋ยวมันก็เท่ากันแล้ว ถ้าเกิดว่า demand นำหน้า supply ช่วงก่อนหน้านี้ demand นำหน้า supply เยอะเยอะสูงกว่า supply เยอะเป็นเพราะอะไร เพราะ โอเปก เอ่อลดปริมาณผลิตเพื่อต้องการดูด ไอ้สต็อกน้ำมันส่วนเกินลง แต่ตอนนี้เขาทำเสร็จแล้วเขาก็เลยค่อยๆ เอ่อ boost ไอ้ตัว supply ขึ้นมานะแต่ว่าก็พยายามทำให้มันสมดุลนะ เออเพราะฉะนั้นใน forecast อ่ะมันไม่ได้บอกอะไรคุณนะ ที่บอกว่า demand supply พอกันอ่ะยังไงมันก็ต้องพอกันอยู่แล้วทำมากี่ทีอ่ะ นะต้องดูให้เป็นนะครับ นะแล้วก็ไอ้ราคา forecast หกสิบ กว่าอะไรเนี่ย ก็คือแปลว่ามันยังมี upside สามารถที่จะอัปเกรด มุมมองขึ้นมาได้อีกเยอะ การตีความต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไปเชื่อ forecast นะครับ แต่ว่า upside ของน้ำมันเนี่ยยังมีเยอะนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นร้อยกว่า เอ่อเป็นไปได้ไม่น้อย นะครับคอยดูแล้วกัน มองข้ามช็อตนะครับ Goldilocks แค่ภาวะชั่วคราวอันนี้ก็เหมือนเมื่อวานเลย ถัดจากนี้ความ เฟ้อสูงน่าจะเข้าครอบครองบรรยากาศตลาดอีกครั้ง เงินเฟ้อกำลังจะมาอีกระลอก เงินเฟ้อระลอกใหม่กำลังจะมานะครับ เงินเฟ้อ กำลังจะมานะ จึงควรอาศัยสภาวะ Goldilocks ปัจจุบันอะไรก็ลอยๆขึ้นมาเนี่ย ปรับสมดุลพอร์ตนะครับ เพิ่มสถานะลงทุนเพื่อรับประโยชน์จาก reflation ความคาดหวังเงินเฟ้อเร่งขึ้นในระยะถัดไปได้แก่ น้ำมัน เค ที Oil หุ้นกลุ่มพลังงาน เค ที Energy หุ้นกลุ่มการเงิน เค ที Finance หุ้นญี่ปุ่น เค ที Japan เค ที เจ พี Fund ยังซื้อง่ายๆนะนี่แค่ สองหมื่นแปดพัน กว่า แค่นี้เอง นะตัวที่ง่ายสุดแล้วอ่ะที่ที่คนก็ชอบชอบกันด้วยนะความจริงแล้วอ่ะชอบไปเที่ยวนะหุ้นก็ เวลาซื้อหาเวลาถือก็ไม่ได้รู้สึกตะกิดตะขวงอะไรนะรู้สึกว่าเป็นของอะไรที่มันค่อนข้างคุ้นเคยไม่ได้ รู้สึกว่าอันตรายอะไรด้วย นะก็เอ่อหุ้นญี่ปุ่น นะครับถ้าเกิดว่าใครโอ้ยรับน้ำมันรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อถ้าคุณไม่สบายใจกับอะไรคุณอย่าไปอย่าไปถือนะมันไม่มีความสุขอ่ะ นะแต่ถ้าใครใครใครเล่นเป็น ใครเข้าใจนะหรือว่าเก๋าพอที่เคยสัมผัสมันมาแล้วก็มาเลยนะ เค ที Oil เค ที Energy นะครับส่วน เค ที Finance ก็เป็นตัวหลักอีกตัวนึงนะ ตอนนี้ยิวพันธบัตรมาเอ่อนิ่งๆ sideway sideway อยู่ในระดับต่ำๆอย่างเนี้ย เงินเฟ้อมาเศรษฐกิจก็ดีนะครับมันไม่อยู่ตรงนี้หรอก เค ที Finance ก็เป็นอะไรที่เก็บง่ายๆนะครับผมเลยคิดว่าของง่ายสำหรับคนทั่วไปเนี่ย เค ที Finance เค ที Japan นะ คิดว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ง่ายได้สำหรับการซื้อหานะครับไม่ต้องไปวิ่งไล่ นะครับส่วนมือโปรมามานี่ใส่ที่นี่เข้าไปด้วย เค ที Oil เค ที Energy สำหรับมือโปรคนใจถึงเท่านั้นนะครับ หุ้นเทคโนโลยีเราชอบ tech ยุโรปเหนือ tech สหรัฐในแง่สภาพคล่อง เราผมคาดหวังสิ่งนี้เรื่อยๆเนี่ย ที่คอแบบนี้ไม่ได้บอกว่า tech สหรัฐมันจะแย่อะไรนะ แต่ผมเชื่อว่าเชื่อจริงๆเลยนะซึ่งอนาคตใครรู้นะแต่ว่าความความเชื่อด้วย เอ่อด้วยปัจจัยมหภาคสองอย่าง คือ valuation ไอ้ valuation มันอาจจะเป็นไม่ใช่มหภาคเท่าไหร่นะแต่ว่าดูโดยรวมๆอ่ะ tech ยุโรปเอ่อของที่คล้ายๆ tech สหรัฐ tech ยุโรปจะยังถูกกว่าอยู่ นะครับนะอีกอันนี้คือ valuation ที่ได้เปรียบนะข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพคล่อง liquidity นะครับยุโรป อี ซี บี คงขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าเฟดอันนี้เป็นเป็นตัวตัวปัจจัยสำคัญเลย นะที่พอคล่องมากเนี่ยจะถลายขึ้นเนี่ยมันก็ถลายขึ้นได้วืดวืดกว่านะตามหลักการเป็นอย่างนั้นมันมีปัจจัยอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยสองอย่างนี้ valuation ที่ต่ำกว่าสภาพคล่องที่สูงกว่าเราก็เลยไปแบบเต็มๆแล้วกับ Tech ยุโรป เค ที Eurotech นะครับวันนี้ Fund Today Portfolio กำลังตัดสินใจอยู่ ว่าจะมีการปรับอะไรหน่อยไหมนะถ้ามีอะไรเข้ามีอะไรออกไม่ได้หมายความว่า โดยเฉพาะขาขาออกขาลดสัดส่วนเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากองมันแย่หรืออะไรอย่างนี้นะ นะเดี๋ยวผมหาที่อยู่ให้มันเอง นะครับนะแต่ว่าเพื่อขับเน้นเพื่อย้ำมุมมอง ที่ชัดเจนของเราว่าตอนนี้ tech เราชี้ไปที่ยุโรปนะก็คือ เค ที Eurotech นะครับน่าจะไปถึงเอ่อเป็นตัวที่เน้นเอ่ออันดับต้นอันดับ แรกหรือต้นๆเลยแหละในปีหน้านะครับ เค ที Eurotech ส่วนกองทุนประหยัดเอ่อแสดงว่าอันนี้สรุปนะตัว tech เนี่ย เราไปที่ยุโรป เค ที Eurotech นะครับ tech ต้องยุโรปยุโรปต้อง tech เค ที Eurotech ส่วนกองทุนประหยัดภาษีเน้น เค ที Climate อาร์ เอ็ม เอฟ และ เค ที Eurotech เอส เอส เอฟ นะครับนะ tech กับ Climate มันก็เกื้อหนุนกัน นะ position เหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้มาอัปเดตน้ำมันให้ นะว่า เอ่อเรียกว่าที่ลงไปอาจจะหายใจคว่ำช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของ Algo Trade อะไรต่ออะไรเนาะแล้วความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับโอมิครอนตอนนี้โอมิครอนก็ความไม่ชัดเจนนี่หายไปเยอะละผลศึกษาที่บอกว่าเอ่อ hospitalization เอ่อการเข้าการอาการหนักจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเนี่ยที่มันที่มันค่อนข้างเบากว่าหรือหรืออัตราการเข้าโรงพยาบาลที่น้อยกว่าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แอฟริกาใต้ละ มันมีบางประเทศในยุโรปที่ก็ เอ่อเผยข้อมูลทำนองนี้ออกมาค่อนข้างสอดคล้องกัน นะเพราะฉะนั้นเราก็เลย เอ่อค่อนข้างจะ firm นะครับสำหรับสมมติฐานแรกโอมิครอนไม่ค่อยรุนแรงนะแล้วก็การตอบสนองนโยบายเศรษฐกิจนี่ก็ชัดเจนว่าว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ล็อก นะครับโดยเฉพาะพวกเศรษฐกิจใหญ่ๆนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ เอ่ออย่านิ่งนอนใจนะฮะไม่ใช่ทุกตัวที่จะระยะถัดไปที่จะไปได้ดีนะเราเชื่อว่าอย่างนั้น เราคิดมาว่าแบบนี้แหละ นะเอ่อ reflation แล้วก็บวกหนึ่งก็คือ เอ่อ เค ที Eurotech นะครับ reflation สี่สหายนะ Oil Energy เอ่อห้าสหายสิ Oil Energy Finance Japan เจ พี Fund นะครับ reflation ห้าสหายบวกกับหนึ่งก็คือ เค ที Eurotech นะครับตอนนี้เน้น หกกองทุนด้วยกัน เชิญครับ คิว แอนด์ เอ สำหรับสองทางสองช่องทางเช่นเคยนะครับ Clubhouse ยกมือคุยกันแล้วก็ เอ่อ Facebook Live ซึ่งผมกำลัง ไปดูคอมเมนต์ณบัดนี้นะเชิญเลยครับ ครับมาดูที่ Facebook นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณจันนภาคุณมาลินี คุณมาลินีถามว่าถ้าเงินเฟ้อกองทุนกองไหนได้ประโยชน์นะครับก็นี่ไง reflation คือตัวเลขเงินเฟ้อเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้น reflation นะครับห้าสหาย สำหรับมือโปรเอา Oil Energy เค ที Oil เค ที Energy ไป สำหรับบุคคล ส่วนใหญ่นะฮะ เค ที Finance เค ที Japan นะฮะส่วน เค ที เจ พี Fund เนี่ย มันนี่ เค สองสองห้า ใช้เป็นตัวเข้าออก อ่าที่ค่อนข้างว่องไวคล่องตัวนะครับ Cycle Time ต่ำ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่ำด้วยนะเป็นตัวเทรด ตัวลงทุนก็เป็น เค ที Finance กับ เค ที Japan นะครับนะอันนี้ก็คือชุดชุด reflation หรือชุดเงินเฟ้อห้าตัวนะครับคุณมารินี คุณอลิสรา ไปช้อปปิ้งญี่ปุ่นไม่ได้ตอนนี้ซื้อดัชนีหุ้นญี่ปุ่นแทน ถ้าชอบดัชนีก็ เค ที เจ พี Fund นะ ถ้ามุมมองมหภาคคนรับรู้มุมมองมหภาคมากขึ้นเนี่ย เค ที เจ พี Fund ก็จะก็จะก็น่าจะแรงกว่า นะแต่ว่าไอ้เวลาเวลาผ่านไปเนี่ยมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะบอกนะว่าไอ้การลงทุนหุ้นเล็กญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ มันก็ไปของมันได้เรื่อยๆจริงๆนะ เค ที Japan นะครับผมเลือกตัวไหนทั้งคู่อ่ะ นะมันจะมีช่วงเวลาที่ outperform ของมันนะฮะ สองตัวนะครับ เค ที Japan เค ที เจ พี Fund นะคุณอลิสรา คุณเป้ฝากคำถามได้เลยครับทุกท่านขอบคุณครับคุณชัยวัฒน์นะ เค ที Mid Small ผมเชื่อว่าสภาพคล่องของไทยก็ยังดีอยู่นะ อ่า เค ที เอ็ม เอส อี คิว อ๋อดีครับดี นะ mid small ไทยนี่ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเนอะ เออได้เลยใครๆที่เป็นแฟน mid small ก็ยังยังถือได้นะจะจะเข้าใช่ไหม อืม ผมคิดว่า ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่ทำให้ mid small ยังยังไปต่อได้นะคือเศรษฐกิจไทยก็ไม่ได้ร้อนแรงขนาดที่ว่าจะโถมเข้าหุ้นใหญ่กันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่น่าถึงจุดนั้น นะผมเชื่อว่าสภาพคล่องก็ยังดีอยู่เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเป็นแค่ความคาดหวังที่ ไม่ไม่ง่ายนักนะ ผมว่าสภาพคล่องในไทยก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็การโถมเข้าหุ้นใหญ่แบบใส่กันเต็มๆผมคิดว่ามันอาจจะไม่ง่ายนักนะครับนะก็ลองลองมีความผสมผสาน เค ที เอ็ม เอส อี คิว ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับแฟน mid small อยู่ต่อได้นะครับ อยากเข้าก็น่าจะพอได้อยู่นะ คุณเป้อ่าครับขอบคุณครับ อ๋อมีซ้ำซ้ำกันนะคุณเดลโทโร่สวัสดีครับคุณกฤชพันธ์สวัสดีครับ คุณนาวคุณนาวนะปีนี้เหลือวันซื้อได้อีกกี่วันครับ โอ้ รบกวนดูปฏิทินแล้วกันนะเคยเข้าไปดูไหม ตัว เอ่อ เค แทม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับถ้าใครใช้ใช้เว็บใช้คอมนะ แล้วก็ทางมุมขวาบนเนี่ย ก็จะมีเมนู drop down อยู่ กดเมนูดูนะครับแล้วก็เข้าไปที่กองทุนต่างประเทศ อี ที เอฟ กดเข้าไปนะก็จะมีเมนูให้ว่าเป็นปฏิทิน วันหยุดกองทุนนะก็ไปเลือกเอาได้มี อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอฟ กองทุนประหยัดภาษีนะก็จะเป็นชุดวันหยุดที่อาจจะมีมากกว่าด้วยแล้วก็มีกองทุนเปิดธรรมดากับ อี ที เอฟ ก็อยู่ด้วยกันเป็นปฏิทินกดเข้าไปก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ดูนะฮะยังไงรบกวนเข้าเข้าไปดูนิดนึงก่อนทำรายการนะเพราะช่วงนี้ ปกติก็ควรดูทุกวันก่อนทำแหละนะบางทีเหวอเลยผมเองก็เผลอเหมือนกันนะ พูดไปปรากฏมีท่านบางท่านกรุณามาบอกนะวันนี้หยุดจบเลยเล่นซะใหญ่นะ นะนะขอบคุณครับนะครับ ยังได้อยู่นะครับวันนี้ ก็เป็นวันเบาๆนะช่วงต่อสู้ช่วงไฟนี่ ผ่านไป สองสาม วันละนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะสบายตัวหน่อยนะครับแต่ขอให้ ถือเป็นโอกาสในการปรับนะปรับให้มันสมดุลนะ นะปรับให้มันสมดุล ผมเชื่อว่าไอ้ reflation ห้าสหายเนี่ย นะยังมีกันน้อยนะยังมีกันน้อยก็เติมเติมเข้าไปนะครับเน้นเติมพวกนี้นะครับแล้วก็ tech นี่ผมพุ่งตรงไปที่ เค ที Euro Tech นะ นะพูดแล้วก็จะพูดอีก tech ต้องยุโรปยุโรปต้อง tech นะคุณจิราธร China A Share Asia Growth ลงเพิ่มหรือนิ่ง ความจริงแล้วมันควรเป็นราคาซื้อ แต่ว่าสามตัวนี้มีกันอยู่เยอะ ผม assume อย่างนั้นสำหรับคนส่วนใหญ่นะ มีกันอยู่เยอะถือไว้ เหมือนกับ quarantine มันไว้เลยอะแบ่ง partition ว่าไอ้ส่วนเนี้ยก็คงไว้คงสัดส่วนไว้ มันเวลามันแหว่งไปเติมแค่ให้มันกลับมาที่สัดส่วนเดิมเท่านั้นเองทำอย่างนี้มาเรื่อยๆ ก็ทำกันมาหลายเดือนละ นะครับ อย่าไปทำให้มันเบี้ยวนะ แล้วก็ทำพอร์ตให้สมดุลไปเติมไอ้โซนสีอื่น เติม megatrend ไปเติมไอ้ตัวรับเงินเฟ้อดอกเบี้ยขึ้นนะครับเอาไม่ให้มันครบทุกสี แล้วก็อย่างละประมาณนักหนึ่งในสามมันมีสามสีเนาะใครที่ refer ไปถึงพอร์ต Fund Today นะครับ มีอยู่สามสีเอาให้มันสมดุลกัน นะส่วนใครที่หายากนะ ใครที่ยังไม่มี China A Share Asia Growth เลือกเอาเลยครับ นะวันก่อนนี้คุยมุมมองเก็งกำไรนะ มุมมองเก็งกำไรสำหรับคนอยากจะเก็งกำไรนะ เอ่อมีพี่เบนที่ถามมา recap ให้ฟังนิดนึง นะก็เอ่อเดือนมกราคิดว่าอะไร มีโอกาสที่จะ rebound surprise ผมก็คิดว่า China เค ที China นะก็ให้ไปตัวในสามตัวนี้ A shares ดูตามเหตุผลแล้วเหตุผลมันอยู่ที่ A shares นะเพราะเศรษฐกิจจีนไม่ค่อยไม่ค่อยแรงนะ เน้นสภาพคล่องหุ้น quality growth ก็เอาสไตล์ที่มันชัดเจนไปเลยก็คือ เค ที A shares แต่ว่าไอ้ตัวที่แบบใช้ใจอ่ะ ใช้ใจเลือกนะแล้วก็ใจของนักเก็งกำไรนะ เค ที China ลองดูนะ ก็จัดสรรให้ดีนะครับ การเก็งกำไรไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไรนะ แต่ <laughs> ว่า คุณจัดสรรให้ดีแล้วกัน ลงทุนก็ลงทุนจะเก็งกำไรเพื่อให้มันกระชุ่มกระชวยอะไรเงี้ยก็จัดสรรดูแล้วกันนะครับอย่าให้มัน เอ่อให้มันมากไปอะไรเงี้ยนะ คุณเดลโทโร่ ถ้าจีนกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์คาดว่านักลงทุนรายย่อยจะกลับมาเทรดกันอีกไหมครับ โอ้เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ การล็อกดาวน์กับการเทรดของรายย่อย รายย่อยเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ความจริงแล้วถ้าไปดูพวก margin lending อะไรอย่างเนี้ย เขาไม่เขาไม่ไม่ได้หายไปไหนนะ แล้วกลับมาล็อกดาวน์เนี่ย ล็อกดาวน์สำหรับจีนมันเป็นเหมือน ไอ้มาตรการล็อกดาวน์มันเป็นเหมือนเงินสดพร้อมใช้อ่ะ เหมือนเปิดวงเงินไว้แล้วพร้อมใช้คือไอ้การเปิดวงเงินก็คือการใช้นโยบาย zero tolerance การที่ไปเบิกเงินวงเงินพร้อมใช้มาก็คือการล็อกดาวน์คือมันอยู่ในการรับรู้ของคนอยู่แล้วว่าไอ้มันมีสิ่งนี้อยู่นโยบายแบบเนี้ยคือ policy response ไม่เปลี่ยน เวลาล็อกก็คือมีสถานการณ์แต่เวลาไม่ล็อกไอ้ ไอ้เงื่อนไขการตัดสินใจ reaction function ก็ยังอยู่ว่าถ้ามาคุณล็อก เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันเป็นตัวกดดันของจีนอยู่แล้วนะครับก็คงไม่ได้เปลี่ยนภาพอะไรเท่าไหร่นะ อืมส่วนการกลับมาเทรดของรายย่อยเขาชอบรายย่อยจีนเขาชอบ story เรื่องของนโยบายกระตุ้น ถ้ามีนโยบายกระตุ้นอะไรย่อยคึกคักแน่นอน แล้วฝรั่งก็มาผสมผสมปนเปเขาเรียก notation น่ะคนรับรู้เรื่องนี้คิดว่าคิดว่าคนจะเทรดกันเพราะเรื่องนี้คนอื่นๆก็เข้ามาเทรดด้วยไม่ใช่แค่รายย่อยนะแล้วเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็เข้าถูกไหมครับผ่าน Stock Connect อืมเอ่อในเมื่อเน้นการเติบโตขนาดนี้แล้วกระตุ้นแค่นี้ลดดอกเบี้ยห้า bip ก็ไม่พอ นะลดที่พอ อาร์ ครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่พอ เดี๋ยวมีอีกนะรายย่อยก็กลับมา แล้วฝรั่งก็เอาด้วย อ่าจีนนะครับ ดูสัดส่วนนะครับ <laughs> คือยังไงมันต้องเข้าอยู่แล้วอ่ะ ตามนี้แหละก็คือลุยนะ คุณศักศักยานะ อยากให้แนะนำ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เอานี่เลยครับ เอส เอส เอฟ ชี้ไปเลยที่ เค ที Eurotech นะ ส่วนใครที่ไม่ได้ ติดตามตามติดอะไรมากเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกองเปิด เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ผมขอให้ไปที่มั่งมีสีสุขเลือกหนึ่งจากสี่มั่งมีสีสุขนะครับมั่งคั่ง มีทรัพย์สีสิริสุขใจมั่งคั่งนี่ก็จะมีหุ้นมีความเสี่ยงสูงสุด สุขใจก็จะมีหุ้นน้อยสุดความเสี่ยงต่ำสุดนะครับสี่กองนี้ มีทุกมีทุกแบบกองทุนกองทุนที่เป็นกองทุนเปิดมีทั้งสะสมมูลค่าทั้งจ่าย cash flow ออกมานะ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็มี เอส เอส เอฟ ก็มี นะครับถ้าใครไม่อยากติดตามข้อมูลแบบหมุนเองอะไรมากนะก็ไปตรงนี้เลยเลือกสักกองหนึ่งนะครับตามระดับความเสี่ยงที่ท่านต้องการรับนะแล้วเป้าหมายของกองสี่กองนี้นะเป็น absolute absolute return target ไม่ได้ commit แต่ตั้งใจ นะขอให้มีเวลาให้มันสักสามปีนะครับแล้วปีหนึ่งต่อปีเนี่ย เก้าเจ็ดห้าสามนะมั่งมีสีสุขนะอันนี้คือ target เอ่อเรียก target เลยเรียกเป้าหมายที่ความพยายาม fund manager พยายามจัดพอร์ตโดยใช้กองทุนของเรานี่แหละ นะมันก็จะมีแบบ ดับเบิลยู อี คิว มี เอ่ออะไรเยอะแยะเลยอะนะเอ่อไฟนงไฟแนนซ์อะไรก็มีอยู่ในนั้นนะครับก็แล้วแต่มุมมองผู้จัดการกองทุนนะเขาจะไปปรับสัดส่วนพอร์ตให้ให้เหมาะสม นะครับแล้วก็มีเป้ามีเป้าหมายความพยายามที่เนี่ยเก้าเจ็ดห้าสาม ตามนี้เลยต่อปีแต่ขอเวลาให้สักเอ่อเวลาระยะเวลาลงทุนอย่างน้อยสักสามปีนะ เอ่อก็น่าจะไปตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ คิดอะไรไม่ออกบอกมั่งมีสีสุขนะแต่ว่าถ้าเจาะจงตัว เอส เอส เอฟ เอา เค ที Eurotech เอส เอส เอฟ ส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ ตอนนี้เบอร์หนึ่งผมชอบเอ่อ เค ที Climate อาร์ เอ็ม เอฟ นะแล้วประกอบประกอบกันก็จะเป็น Healthcare กับ ดับเบิลยู ที เอ ไอ นะก็เป็น Mega Trend ทั้งนั้นเลยนะครับ คุณนารีรัตน์ มีจีน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเพิ่มให้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม เค ที China แล้วแต่สูตรนะ มันไม่ได้เป็น มันมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์อะไรนะครับ แต่ผมสูตรของผมเนี่ย ผมผมจะใส่เงินเข้าไปศึกษามันติดตามมันเนี่ย ถ้าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่สนใจเท่าไหร่ เนาะ ถ้าเกิดว่าคิดแบบเดียวกันนะ อาจจะคิดต่างก็ได้นะ ถ้าคิดแบบเดียวกันผมก็อย่างน้อยตัวหนึ่งต้องสิบอ่ะ เนาะ ผมว่าห้าน้อยไปสำหรับผมนะ แต่สำหรับบางท่านถ้าเกิดว่าเอ้ยที่เหลือมันเป็นตราสารหนี้ใส่หุ้นเข้าไปแค่นี้มันก็ต้องได้แค่นี้ถูกไหมครับ มันไม่มีกฎตายตัวนะ คุณชัยวัฒน์ เค ที Agri เป็น commodity หรือไม่ครับ เล่นยังไงไม่ใช่ commodity ครับ จุดกำเนิดของมันอาจจะแบบเป็นกึ่งกึ่งหุ้นหุ้น commodity อะไรทำนองนี้นะ เป็นหุ้นเกษตรนะ แต่ว่าณจุดหนึ่งเนี่ย อันนี้ Master Fund ทาง BlackRock กองเดิมไม่เคยเปลี่ยน นะ แต่ว่าเขาปรับ ก็คือตามตามเทรนด์ของ อี เอส จี อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นถ้าไปดูชื่อจริงๆ มันกลายเป็น BlackRock บี จี เอฟ Nutrition ไปแล้ว เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะ เนี่ยก็มีหุ้นหลากหลายแบบมีแนวแบบแนว defensive อะไร stable stable หน่อยก็มีอ่ะ อุตสาหกรรมหน่อย นะก็เป็นเป็นอุตสาหกรรมอาหารนะ แล้วก็ค่อนข้างไปกับตลาดไปกับเศรษฐกิจนะเน้นสหรัฐก็มีเน้นสหรัฐเป็นหลัก เล่นยังไงก็มันคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆหุ้นอเมริกานะ เออดูดู performance ดูดูไอ้ท่วงทำนองการเคลื่อนไหวของมัน นะอาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากในแง่ของธีมลงทุนนะก็เป็นอะไรที่ ไปเรื่อยๆอ่ะนะตามตามตลาดหุ้นแต่ว่าถ้าเล่น commodity กับตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่ไม่ใช่ตัวที่ตรง นะไม่ไม่ใช่ตัวเล่น commodity นะเป็นตัวเล่นแบบเศรษฐกิจอเมริกาอะไรมากกว่าผมมองว่าอย่างนั้นนะเท่าที่เท่าที่เหลือบๆไปดู นะแล้วก็กองกองไซเล็กนะแต่ว่าได้นะครับลงทุนได้ ลงทุนได้อยู่นะแล้วก็ทางทีม Product เคยมีบทความเนาะ ลอง search ดูใน KTAM Smart Trade Facebook ก็ได้แล้วก็ search คำค้นด้วย เค ที ขีด Agri เข้าไปผมว่าน่าจะเจอ นะเคยมีเคยมีทาง Product เขาอุตส่าห์ทำ เขาทำไอ้ ไอ้นี่ไว้ เขาทำเขาทำบทบทความไว้ที่ถอดความมาจาก commentary ของ Master Fund นะแล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของอาหารแนวใหม่ด้วย อย่างเช่น ไอ้เนื้อที่มันไม่ใช่เนื้อเนื้อโปรตีนเกษตรอย่างเนี้ย เออก็มีเข้าใจว่ามีอยู่ด้วยบางส่วน ใน เค ที Agri นะครับก็ดูน่าสนใจดี นะลองศึกษาดูครับผมว่าคือลงทุนได้นะไม่ติดขัดอะไรลงทุนได้เรื่อยๆนะ เค ที Agri ผมว่าเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ดูนอกกระแสดีนะครับลงทุนได้ไม่ได้ไม่ได้อันตรายไม่ไม่ได้เป็น commodity เท่าไหร่ด้วยนะครับ น่าเป็นคำถามที่แหวกแนวดีนะคุณชัยวัฒน์ แต่ว่าเข้าไป ดูกองของเราอยู่เนาะเออของเรามีของเยอะนะบางทีหยิบใช้ไม่หมดแหละตามมาถามก็ดีครับ นะเผื่อเผื่อจะได้เข้าไปส่องส่องดูซะหน่อย นะ ครับ วันนี้ยังไม่มีทาง Clubhouse มาเนาะ โอเคนะครับนะสรุปนะครับว่า Goldilocks ใช้เป็นโอกาสในการเพิ่ม Reflation Trade เข้าไปนะครับ ห้า ตัวมือโปร เค ที Oil เค ที Energy บุคคลส่วนใหญ่นะ เค ที Finance เค ที Japan เค ที เจ พี Fund นะครับ แล้วก็ Tech ตอนนี้ยุโรป ยุโรป Tech Tech ยุโรป เค ที Eurotech นะฮะส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ ไปที่ เค ที Climate เอส เอส เอฟ ก็ เค ที Eurotech นะครับนะ เอาให้ครบเลยก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับฟังรับชม แล้วก็ทุกคำถามที่เข้ามาด้วยนะครับ เป็นประโยชน์มากๆ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช่นเคยกับคุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM นะครับ สวัสดีครับ